แอฟ ทักษอรร่วมงานปิดกล้องละครนนกุลมารับกลับบ้านช็อตนี้หวานแรงมาก แอฟนนกุลโมเมนต์นี้หวานสุดๆ จากงานปิดกล้องละครสงครามสมรสช็อตเด็ดจากเป้ยปานวาดมอบให้แฟนคลับ เป็นภาพหวานที่ทำเอาบรรยากาศงานเลี้ยงปิดกล้องละครสงครามสมรสทางช่องวันสามสิบเอ็ดกลายเป็นสีชมพูสดใส น้ำตาลเกลื่อนพื้นไปเลยจากโมเมนต์ของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรนักแสดงนำในเรื่องที่ได้มาร่วมงานเลี้ยงเฮฮากับเพื่อนนักแสดงด้วยกันอาทิ ชาคริตแย้มนาม เป้ยปานวาด แอนอลิชา ตรีภรภัทร เป็นต้น ระหว่างที่บรรยากาศกำลังเฮฮานั้นมีหนุ่มเสื้อขาวที่ไม่ได้เป็นนักแสดงในเรื่องปรากฏตัวอยู่ในงานนั้น คือนนกุลชานนท์ที่เดินทางมารับแอฟหวานใจกลับบ้าน และได้อยู่ร่วมสังสรรค์เฮฮาเล็กน้อย ต้องบอกว่าภาพนั้นหวานละมุนมากๆ สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของนนกุลที่คอยมาดูแลแอฟจนหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าอิจฉาสุดๆ นอกจากนี้เป้ยปานวาดยังเสิร์ฟช็อตเด็ดช็อตหวานให้แฟนคลับของคู่นี้โดยเฉพาะ เป็นโมเมนต์ที่แอฟกับนนกุลยืนเบียดกันและพูดคุยแบบแก้มแนบแก้ม และจากการอ่านปากของแฟนคลับจะเห็นว่า นนกุลถามว่ากลับกี่โมง แอฟตอบว่าเดี๋ยวบอกนะ หวานฉ่ำไปหมดทั้งงานจริงๆ ความละมุนของโมเมนต์นี้เกิดจากเพลงในงานมันดังผสมกับความรักของทั้งคู่นั่นเอง งานนี้แฟนคลับแอฟนนกุลถึงกับกดไลค์ส่งหัวใจให้แม่เป้ยกันแบบรัวๆที่ส่งช็อตหวานมาให้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ